สวัสดีครับน้องๆมาพบกันใน EP ที่2นะครับหลังจาก EP แรกเรา ทบทวนในเรื่องของงานไปแล้วนะครับใน EP ที่2ก็จะ กล่าวถึงนะครับในเรื่องของกำลังงานกำลังนะครับ กำลังนะครับเขาบอกว่านะครับกำลังคืออัตราส่วนของงานต่อเวลาที่ใช้ทำงานนั้นนะครับเพราะฉะนั้นกำลังนะครับแทนด้วยตัว P นะครับมีหน่วยเป็นวัตต์กำลังก็เท่ากับงานส่วนด้วย เวลานะครับโดย W ก็คืองานถูกไหมครับกำลังก็เท่ากับ งานนะครับส่วนด้วย เวลานะครับตัวนี้ก็คือกำลังนะครับ ตัว P แทนด้วยกำลัง P เท่ากับ W ส่วน T นะครับกำลังเท่ากับงานส่วนด้วยเวลา โดยนะครับกำลังมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ งานมีหน่วยเป็นจูลนะแล้วก็ เวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ จากนะครับกำลังเท่ากับ งานส่วนด้วยเวลาแล้วก็รู้นะครับ W นะครับงานที่เราหาเมื่อตอน EP ที่1นะครับ W นะครับงานมันเท่ากับแรงคูณด้วยระยะทางเพราะฉะนั้นถ้าเรา นำนะครับ Fs นะครับ มาแทน W F คูณ S เนี่ยมันก็คือ ค่างานนั่นแหละถูกไหมครับ ก็คือแรงคูณด้วยระยะทางนะครับเพราะงั้นกำลังก็ สามารถเขียนได้อีกสูตรหนึ่งก็คือนะครับอันนี้สูตรที่1แล้วกัน สูตรที่2ก็คือนะครับ กำลังเท่ากับแรงคูณด้วยระยะทางส่วนด้วย เวลาคราวนี้เราก็รู้นะครับว่า S ส่วน T ระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับ V คือความเร็วความเร็วเท่ากับระยะทางส่วนด้วย เวลาเพราะฉะนั้นเราก็ได้สูตรที่3นะครับก็คือกำลังเท่ากับแรงคูณด้วย ความเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการหา กำลังนะครับอัตราส่วนของงานต่อด้วยเวลาใน ที่ใช้ในงานนั้นๆนะครับก็จะมีหมด3สูตรนะครับที่น้องต้องจำนะครับแต่ว่าถ้าน้องรู้ที่มาที่ไปก็จะจำง่ายนะครับ กำลังนะครับ P เท่ากับ งานนะครับ W ส่วนด้วย T ก็คือเวลาครับ อันที่2ก็คือนะครับ กำลังก็เท่ากับแรงคูณด้วยระยะทางส่วนด้วย เวลานะครับโดยแรงคูณด้วยระยะทางมันก็คือค่างานนั่นเองนะครับและสูตรที่3นะครับกำลังเท่ากับแรง คูณด้วยความเร็วนะครับ ก็มาจากความเร็วมาจาก S ส่วน T ระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับ ระยะทางส่วนด้วยเวลาเนี่ย ตัวนี้มันก็คือความเร็วนะครับ ก็เลยมาเขียนเป็น P เท่ากับ F คูณ V ก็จะมี3สูตรที่น้องต้องจำนะครับ โดยที่นะครับอัตราเร็วนะครับมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนี่เรารู้อยู่แล้วนะครับระยะทางมีหน่วยเป็นเมตรแล้วก็แรงมีหน่วยเป็น นิวตันนะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่น้องต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็ จำให้ได้นะครับเพื่อจะได้ทำข้อสอบได้ หลังจากเราจำสูตรได้แล้วนะครับ เราก็มาลองทำตัวอย่างข้อสอบนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งหนัก 600 นิวตันเดินขึ้นบันไดจากชั้น 1 ไปยังชั้น 2 ซึ่งมีระยะทาง 3 เมตร ใช้เวลา 20 วินาที จงหาว่านะครับ ผู้หญิงคนนี้นะไม่ใช่เขานะ จงหาว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ ใช้กำลังไปเท่าไหร่นะครับ จากสูตรกำลังเท่ากับงานส่วนด้วย เวลาถูกไหมครับ เราก็หางานก่อนนะครับ งานเท่ากับแรงคูณด้วยระยะทางนะครับ โจทย์กำหนดนะครับ F มาให้ทำงานนะครับ เท่ากับ 600 นะครับ ระยะทางนะครับ S เท่ากับ 3 เพราะงั้นเราก็หางานออกมาได้ 1,800 จูลนะครับ เสร็จแล้วเวลากำหนดมาให้คือ 20 วินาทีนะครับกำลังนะครับ กำลังก็เท่ากับ งานส่วนด้วยเวลานะครับ ก็คืองานที่เราหามาคือ 1,800 จูล หารด้วยเวลา 20 วินาทีก็จะได้เท่ากับ 90 วัตต์นะครับ กำลังมีหน่วยเป็นวัตต์ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ 2 นะครับ ออกแรงผลักรถเข็นด้วยแรง 100 นิวตันนะนี่คือ F ถูกไหมครับ 100 นิวตันนะครับ นี่คือ F นะครับ 100 นิวตันจากพื้นเรียบได้ระยะทางนะครับ S 2 เมตร ใช้เวลานะครับ T 10 วินาทีจะเกิดงานเท่าไหร่ และใช้กำลังไปเท่าไหร่นะครับ งาน W นะครับเท่ากับ FS งานเท่ากับแรงคูณด้วยระยะทางนะครับ แรงกำหนดมา 100 นะครับ ระยะทางกำหนดมา 2 เมตร 100คูณ2ก็ได้งานเท่ากับ 200 จูลนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการหา กำลังนะครับกำลังก็เท่ากับงานส่วนด้วย เวลานะ งานเราได้ 200 ก็มาส่วนด้วยเวลาที่เขาหาคือ 10 วินาทีนะครับ ก็จะได้กำลังเท่ากับ 20 วัตต์ จะสังเกตนะครับ ข้อสอบที่ทำนะครับ ถ้า เราจำสูตรไม่ได้เราก็จะทำข้อสอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่นะครับของน้องๆที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ จำสูตรให้ได้และนำสูตรไปใช้ได้นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ 3 นะครับ ปั้นจั่นหนัก 7,000 นิวตันนะครับ ขึ้นจากพื้นสูง 6 เมตรนะครับ ในเวลา 5 วินาที จงหางานและกำลังของปั้นจั่นนะครับ อันดับแรกเราก็หางานถูกไหมงานเท่ากับ แรงคูณด้วยระยะทางนะครับ แรงกำหนดมาคือ 7,000 นิวตันนะครับ ระยะทางก็คือ 6 เมตรนะครับ อันนี้คือ S นะครับ นี่คือ F นะครับ เพราะฉะนั้น 7,000 คูณ 6 ก็ได้ 42,000 จูลนะครับ งานมีหน่วยเป็นจูล เสร็จแล้วไปหากำลังนะครับ กำลังก็เท่ากับงานส่วนด้วย เวลางานที่ได้มา 42,000 จูล จูลนะหารด้วยเวลา 5 วินาทีก็จะได้เท่ากับ 8,400 วัตต์ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับ รถคันหนึ่งมีกำลังนะครับ 2,238 วัตต์ รถคันนี้มีกำลังม้าเท่าใดนะครับนี่พี่ยกตัวอย่างมาเพื่อจะสอนเสริมน้องๆนะครับ กำลังม้านะครับกำลัง1กำลังม้าเท่ากับ 746 วัตต์นะครับโจทย์กำหนดก็คือ 2,238 วัตต์ มีค่าเท่ากับกี่กำลังม้านะครับ เราก็เอา 2,238 หารด้วย 746 ก็เท่ากับ 3 นะครับกำลังม้า ในส่วนของ EP นี้พี่ ก็ขอ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะ เอาข้อที่ 6 แล้วกันนะ ดำทำงานนะครับได้6ดำทำงานได้ 200 จูลใน 2 วินาที และแดงทำงานได้ 160 จูลในเวลา 4 วินาที ใครมีกำลังมากกว่ากันนะครับ เราหากำลังของดำถูกไหม กำลังเท่ากับงานส่วนด้วยเวลา ดำทำงาน 200 จูลนะครับ ส่วนด้วยเวลา 2 วินาทีก็เท่ากับ 100 วัตต์ ส่วนแดงนะครับทำงานก็คือ โจทย์กำหนดคือ 160 จูลนะครับ ในเวลา 4 วินาทีนะครับกำลังเท่ากับงานส่วนด้วยเวลา อันนี้ออกมานะแดงได้ 40 วัตต์ เพราะฉะนั้นดำนะครับ มีกำลังนะครับใช้กำลังงาน กำลังมากกว่าแดงนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง โจทย์นะครับในการนำสูตรมาใช้งานนะครับ ใน EP ต่อๆไปพี่ก็จะนำ ตัวอย่างข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารในเรื่องของ งานและกำลังนะครับมา เทสนะครับมาให้น้องๆได้ฝึกนะครับ ทบทวนในการทำโจทย์นะครับ ในส่วนของ EP นี้ พี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ